สายใจตื่นเช้ามาหุงข้าวเหมือนทุกวัน แต่ใจมันฝืนฝืน ผัวชื่อหนุ่มลุกจากที่นอนแบบเงียบผิดปกติไม่พูดไม่จา ปกติตื่นมาก็จะล้วงข้าวเหนียว หยอกลูกบ่นหิวเสียงดัง แต่เช้านี้กลับอาบน้ำตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง แถมหยิบเสื้อเชิ้ตใหม่ที่ซื้อไว้นานแล้วมาใส่ สายใจเหลือบมอง แล้วก็รู้สึกแปลกๆในอก แต่ไม่ได้พูด จะไปไหนแต่เช้า เธอถามเสียงเบาๆ หนุ่มตอบสั้นๆ ไปทำงาน แต่เขาไม่มองหน้า ไม่ยิ้ม ไม่แม้แต่แตะข้าวเช้า ทั้งที่เมื่อก่อนข้าวคาวน้ำพริกแค่ไหน ผัวเธอก็กินเรียบไม่เคยเหลือ ช่วงหลังๆหนุ่มกลับบ้านค่ำ บางวันไม่กลับเลยก็มี สายใจโทรไปก็บอกว่าอยู่บ้านเพื่อน ไปช่วยงานวัด บ้างก็อ้างประชุม แต่สายใจรู้ดีว่าคนแบบหนุ่มไม่เคยชอบงานวัด หรืออยู่นิ่งกับเพื่อนนานๆ เธอเริ่มรู้สึกว่าอะไรบางอย่างกำลังคืบคลานเข้ามาในชีวิตคู่ของเธอ เย็นวันนั้นหนุ่มกลับบ้านพร้อมกลิ่นน้ำหอมแปลกๆ ไม่ใช่กลิ่นเดิม สายใจยื่นถุงข้าวเย็นให้ หนุ่มไม่แตะบอกว่ากินมาแล้ว เธอมองนาฬิกาแค่ห้าโมงครึ่ง ใครมันจะกินเย็นตั้งแต่ตอนนั้น เธอไม่พูดอะไร เดินเข้าครัวไปเงียบๆ โทรศัพท์ของหนุ่มเริ่มตั้งรหัสผ่าน ทั้งที่เมื่อก่อนเปิดไว้เฉยๆ บางคืนก็นั่งยิ้มมุมปากกับหน้าจอ แล้วรีบวางเมื่อสายใจเดินมา มีอยู่คืนหนึ่ง สายใจตื่นมาเข้าห้องน้ำ เห็นผัวยืนคุยโทรศัพท์อยู่ข้างรั้ว เสียงเบาๆแบบกระซิบกระซาบ เหมือนคนทำผิดแล้วกลัวคนจับได้ เธอเก็บทุกอย่างไว้ในใจ แล้วเฝ้าดูพฤติกรรมของผัวทุกวัน ผัวที่เคยขอมือเธอแต่งงาน ตอนนี้กลายเป็นคนที่ยืนนิ่งๆไม่มองหน้าเธอเลย จากที่เคยนอนใกล้กัน ตอนนี้ต่างคนต่างหันหลัง จากที่เคยกินข้าวพร้อมกัน ตอนนี้สายใจนั่งกินข้าวคนเดียว บางครั้งเธออยากถามว่ามีใครอยู่ในใจใช่ไหม แต่ก็พูดไม่ออก เพราะลึกๆเธอกลัวคำตอบมากกว่ากลัวความเงียบ สายใจไม่ได้คิดจะจับผิด เพราะเธอเป็นคนไม่ชอบสอดรู้ แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงของหนุ่ม มันดังเหมือนเสียงลั่นในหัวใจเธอ ผัวที่เธอไว้ใจที่สุด กำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้ในเงามืด เช้าวันนั้นฟ้าไม่ค่อยแจ่ม ลมพัดแรงเหมือนจะมีฝน สายใจถือถุงผ้าเดินตลาด ตั้งใจจะซื้อปลาทูมาทอดให้ลูก ระหว่างเดินเลือกผัก เธอเหลือบไปเห็นคนคุ้นๆยืนอยู่หน้าร้านน้ำปั่น เสื้อลายที่เห็นจากด้านหลัง เธอจำได้แม่น มันคือเสื้อตัวใหม่ของหนุ่ม หนุ่มยืนยิ้ม หัวเราะกับผู้หญิงหน้าตาดี ผิวขาวปากแดง ผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวจัด ใส่เสื้อเอวลอย ทาเล็บแดงแจ๋ เธอยืนอยู่ข้างเครื่องปั่น หยิบแก้วน้ำแล้วยื่นให้หนุ่มแบบยิ้มหวาน หนุ่มรับแก้วอย่างเบามือ แล้วยื่นเงินให้พร้อมจับมือหล่อนเบาๆ สายใจยืนนิ่ง มือกำถุงผ้าแน่น ขาแข็งจนขยับไม่ได้ ในหัวคิดซ้ำๆ นี่มันอะไรกัน หรือเราตาฝาด แต่พอผู้หญิงคนนั้นหันมา ใจของสายใจก็หล่นวูบลงตรงเท้า มันไม่ใช่คนอื่น แต่คือมะปรางลูกสาวป้าน้อย ที่เคยวิ่งเล่นหน้าบ้านเธอเมื่อห้าปีก่อน ตอนนั้นมะปรางยังเรียนอยู่ เดี๋ยวนี้โตเป็นสาวเต็มตัว ตาเจ้าชู้จนเห็นได้ชัด สายใจเบือนหน้าหนี หัวใจมันปวดจี๊ดเหมือนโดนข่วน เธอหันกลับไปซื้อผัก แต่ลืมไปแล้วว่าจะซื้ออะไร สมองมันว่างเปล่า ระหว่างทางกลับบ้าน ขายใจก้าวช้าลง ลมเริ่มแรงจนผ้าถุงสะบัด ภาพเมื่อครู่ยังวนอยู่ในหัว หนุ่มของเธอ ยิ้มให้คนอื่น แบบที่ไม่ได้ยิ้มให้เธอมานานแล้ว น้ำตาค่อยๆเอ่อขึ้นมา แต่เธอก็กลั้นไว้ เดินต่อแบบไม่หันกลับไปมอง กลับถึงบ้าน เธอโยนถุงผ้าไว้ข้างประตูแล้วนั่งนิ่งอยู่บนเสื่อ ลูกถามว่าแม่เป็นอะไร เธอส่ายหน้า บอกว่าแค่เวียนหัว แต่ในใจมันหมุนแรงกว่าอะไรทั้งหมด เหมือนจะพังทั้งตัว เสียงในหัวเริ่มดังขึ้นเรื่อย มึงมันโง่ใช่ไหมสายใจ มึงปล่อยให้เขาหลุดมือไปง่ายๆแบบนี้หรอ คืนนั้นหนุ่มกลับบ้านห้าทุ่ม บอกว่าไปช่วยเพื่อนซ่อมรถ สายใจไม่พูดสักคำ แค่ลุกไปเก็บกับข้าวที่ยังไม่ได้แตะ หนุ่มเดินเข้าห้องน้ำ สายใจมองประตูห้องน้ำด้วยสายตานิ่งๆ ไม่ได้โกรธแรง แต่เจ็บลึกๆแบบเงียบๆ ช่วงนี้เงินในบ้านเริ่มขาดมือ ทั้งที่รายได้ก็เท่าเดิม แต่ไม่พอใช้ สายใจเริ่มหมุนไม่ทัน ค่ากับข้าวแต่ละวันต้องคิดแล้วคิดอีก ก่อนหน้านี้เคยมีเงินเก็บในตู้ ตอนนี้เปิดมาเหลือแค่เหรียญห้าเหรียญบาท เธอไม่ได้พูดอะไร แค่ถอนหายใจเบาๆแล้วพับผ้าไปเงียบๆ หนุ่มเริ่มหายหัวบ่อยขึ้น บางวันบอกไปทำโอที แต่โทรตามก็ไม่รับ เสื้อผ้าที่ใส่เริ่มเปลี่ยน กางเกงยีนตัวใหม่ รองเท้าผ้าใบแบบที่ไม่เคยใส่มาก่อน บางวันมีน้ำหอมกลิ่นแปลกๆบางวันมีรอยลิปสีชมพูติดเสื้อพอถามก็บอกว่าโดนเด็กแกล้ง วันหนึ่งสายใจถามว่าจะเอาเงินไปซื้อกับข้าวขอยืมห้าร้อยหน่อย หนุ่มทำหน้าเหมือนจะโกรธแล้วบอกว่าไม่มี แต่ไม่ถึงชั่วโมงหลังจากนั้นเพื่อนบ้านบอกว่าเห็นหนุ่มยืนซื้อสร้อยทองในร้านทอง สายใจยิ้มมุมปากใจด้านลงไปอีกหนึ่งขั้น ลูกเริ่มถามว่าทำไมพ่อไม่มานั่งกินข้าวเย็นด้วยเหมือนเมื่อก่อน สายใจได้แต่ตอบว่าพ่อเขางานเยอะต้องอดทน แต่ลึกๆเธอรู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องงานมันคือเรื่องใจที่มันไปที่อื่นแล้ว บางวันสายใจต้องเอากระเป๋าใบเก่าเดินไปกดเงินช่วยลูกเรียน ยอดในบัญชีแทบไม่เหลือ แต่ก็ต้องกัดฟันโอนค่าเทอมให้ลูกจนได้ เธอไม่เคยคิดว่าจะต้องมานั่งนับเหรียญในวันที่เคยมีครบทุกอย่าง หนุ่มเริ่มไม่กลับบ้านโทรไปก็บอกว่าค้างบ้านเพื่อน แต่เพื่อนคนนั้นก็โทรมาหาเธอ บอกว่าไม่ได้เจอหนุ่มมาเป็นอาทิตย์แล้วเสียงในสายมันอึ้งทั้งสองคน สายใจเริ่มเงียบมากขึ้นไม่พูดไม่บ่นไม่ร้องไห้ให้ใครเห็น เสื้อผ้าในตู้ของหนุ่มหายไปหลายตัว รองเท้าใหม่ก็ไม่เคยอยู่ในบ้านเกินสองวัน เธอรู้ว่าสิ่งที่หายไปมันไม่ได้หายแบบล่องหน แต่มันหายไปพร้อมใจของผัวเธอ มีวันหนึ่งลูกเดินมาถามว่าแม่จะขายแหวนทองที่ยายให้จริงๆเหรอ สายใจพยักหน้าบอกว่าไม่มีทางเลือกเพราะพ่อเขาไม่อยู่บ้านมาหลายวันแล้ว เธอพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆ แต่ในใจมันแตกดังเหมือนจานหล่นใส่พื้นซีเมนต์ คืนนี้หนุ่มกลับมาหอบของฝากมาให้ลูกเป็นขนมกับรองเท้า แต่ไม่มีของให้สายใจเลยมีแค่คำว่าเหนื่อยมากเลยช่วงนี้ สายใจเดินไปปิดเตาในครัวแล้วพูดเบาๆว่าถ้าเหนื่อยนักก็พักแล้วเดินเข้าห้องนอนไปเงียบๆบ่ายวันนั้นแดดแรงสายใจถือบิลค่าน้ำเดินไปจ่ายที่ร้านในตลาด ระหว่างยืนรอคิวหูก็ได้ยินเสียงป้าน้อยคุยกับแม่ค้าข้างๆเดือนนี้เงินที่พ่อหนุ่มให้มาปรางมันน้อยจังเลยเสียงพูดแบบไม่ได้ตั้งใจจะให้ใครได้ยิน แต่ดันหลุดมาเต็มๆเหมือนฟาดลงกลางใจสายใจแบบจังๆมือที่ถือบิลอยู่สั่นเล็กน้อยหัวใจเต้นแรงเหมือนวิ่งมาไกล ชื่อพ่อหนุ่มกับชื่อมะปรางมันชัดเจนเกินไป จะให้คิดเป็นเรื่องบังเอิญก็ยังไงอยู่ สายใจยืนเงียบไม่พูดไม่มองใครแต่ข้างในมันเหมือนมีบางอย่างแตกดังตุบ จ่ายบิลเสร็จเธอเดินออกมาช้าๆเหงื่อซึมออกมาเต็มแผ่นหลัง ภาพหนุ่มยืนอยู่ข้างร้านน้ำปั่นกับมะปรางวิ่งวนในหัวไม่หยุด ตอนนั้นเธอยังไม่อยากเชื่อเต็มร้อย แต่วันนี้คำพูดของป้าน้อยมันย้ำชัด เงินที่พ่อหนุ่มให้มะปราง ประโยคนั้นวนในหัวซ้ำๆเหมือนเทปขาด สายใจเดินกลับบ้านช้าๆฝุ่นจากรถมอไซค์บนถนนไม่รู้สึกแม้แต่นิด ทุกย่างก้าวมันเหมือนเดินอยู่ในฝันร้ายที่ใครก็ไม่อยากฝัน พอกลับถึงบ้านเธอวางกระเป๋าผ้าไว้ข้างฝาแล้วนั่งเงียบอยู่หน้าบ้าน มีแมวเดินผ่านหน้า เธอไม่แม้แต่จะเหลือบตามอง ข้างในใจมันหมุนวน ไม่ใช่แค่เสียใจแต่มันปนทั้งโกรธทั้งผิดหวัง นี่กูเป็นเมียหลวงหรือเป็นธนาคารให้เขาเบิกเงินไปเลี้ยงอีนั่นกันแน่ สายใจคิดในใจ น้ำตาหยดแรกไหลลงตรงข้างจมูกเธอปาดออกแบบไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะอยากร้องไห้ แต่เพราะมันกลั้นไม่อยู่ คืนนั้นหนุ่มกลับบ้านค่ำเหมือนทุกวันข้าวเย็นยังวางอยู่บนโต๊ะ เขาหยิบข้าวขึ้นมากินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่รู้ว่าเมียรู้ไปถึงไหนแล้ว สายใจนั่งดูอยู่ห่างๆไม่พูดไม่ถามไม่ห้ามไม่ว่า เธอไม่ได้ร้องไห้แล้วแค่นั่งนิ่งๆเหมือนคนที่หมดแรงจะรู้สึกอะไรอีก ใจเธอเหมือนพังทั้งแผ่น แต่หน้ายังนิ่งสนิทเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืนวันนั้นสายใจนอนลืมตาทั้งคืนไม่มีเสียงสะอื้นไม่มีคำถามมีแต่ความเงียบเต็มห้อง เธอไม่ต้องสืบอีกแล้วไม่ต้องแอบฟังไม่ต้องเปิดโทรศัพท์ดู ความจริงมันเดินเข้ามาหาเธอเอง เช้าวันนี้อากาศร้อนอบอ้าวสายใจนั่งพับผ้าอยู่หน้าบ้านสีหน้าเรียบเฉย หนุ่มเดินออกมาหยิบกุญแจรถจะออกไปข้างนอกแต่เช้าบอกว่าจะไปซื้อของ สายใจถามเสียงเรียบเรียบมีเงินใช่ไหมหนุ่มตอบทันทีว่าไม่มีเลยเดี๋ยวค่อยกด เธอพยักหน้าเบาๆเหมือนไม่คิดอะไร แต่ข้างในกลับเตรียมพร้อมเต็มที่ บ่ายวันนั้นสายใจเอาผักไปส่งบ้านเพื่อน ผ่านร้านทองข้างตลาดแบบตั้งใจ เธอชะโงกหน้าไปดูเจอหนุ่มยืนอยู่ในร้านหัวเราะกับพนักงานผู้หญิง ในมือล้วงกระเป๋าออกมาหยิบเงินสดเป็นปึกวางจ่ายแบบไม่ลังเล พนักงานยื่นถุงเล็กๆให้หนุ่มรับด้วยรอยยิ้มกว้างเหมือนกำลังมีความสุข สายใจยืนอยู่นอกกระจกแสงแดดสะท้อนเข้าตา แต่มันไม่เจ็บเท่าในใจ ของที่สามีบอกว่าไม่มีเงินเมื่อเช้ากลับกลายเป็นของขวัญให้ใครบางคน เธอยืนนิ่งอยู่พักหนึ่งแล้วหันหลังกลับแบบเงียบๆไม่พูดไม่โทรไม่ถาม เย็นวันนั้นข้าวเย็นยังวางอยู่บนโต๊ะเหมือนเดิมไม่มีใครกิน หนุ่มกลับบ้านหัวค่ำเหงื่อซึมเต็มตัว แต่หน้าเต็มไปด้วยความพอใจ สายใจแกล้งทำเสียงนิ่งๆถามว่าเมื่อเช้าบอกไม่มีเงินจะไปกด หนุ่มพยักหน้าก็ไปกดมาแล้วไง เธอไม่พูดอะไรเดินไปเก็บจานข้าวช้าๆมือสั่นแต่หน้าเฉย ค่ำวันเดียวกันลูกชายเล็กเดินเข้ามากระซิบเบาๆแม่แม่เห็นพ่ออยู่ตลาด พ่อยืนคุยกับพี่คนขายน้ำปั่นอะแม่หัวเราะใหญ่เลย น้ำเสียงเด็กซื่อๆไม่มีพิษมีภัย แต่คำพูดนั้นแทงลึกยิ่งกว่ามีดเพราะมันตรงกับสิ่งที่เธอเพิ่งเห็นเมื่อบ่าย คืนนั้นสายใจนอนไม่หลับลุกขึ้นมานั่งข้างเสาแสงจากดวงไฟหน้าบ้านลอดเข้ามาเบาๆ เธอไม่ได้ร้องไห้แล้วแต่นั่งนิ่งๆเหมือนคนหมดแรงจะรู้สึก เรื่องที่เก็บไว้ในใจเริ่มทะลักไม่ใช่แค่สงสัยอีกต่อไป แต่มันชัดเจนจนไม่ต้องถาม เช้าวันต่อมาสายใจเดินไปตลาดตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่างใจอยากเห็นให้จบจบ พอถึงร้านน้ำปั่นเธอเห็นมะปรางยืนจัดของอยู่หน้าร้านหนุ่มมาถึงพอดีหอบถุงใส่ของมาหลายถุง เขายิ้มส่งให้เหมือนพระเอกหนังมะปรางรับแล้วหัวเราะคิกคักเอามือปัดเสื้อให้หนุ่มเบาๆสายใจยืนนิ่งๆไม่พูดแล้วเดินกลับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่พอหันหลังกลับมา เธอไม่รู้ตัวว่าหยุดน้ำตาไม่ได้อีกแล้ว หลังจากวันนั้นหนุ่มเริ่มกลับบ้านบ้างไม่กลับบ้างสายใจก็ไม่ได้ว่า เขาทำเหมือนไม่มีเมียอยู่ในบ้านเหมือนเป็นแขกมาอาศัยนอน ข้าวก็ไม่กินลูกก็ไม่พูดด้วยทุกอย่างในบ้านมันเงียบจนได้ยินแต่เสียงพัดลม งานประจำของหนุ่มเริ่มมีปัญหาขาดงานบ่อยโกหกหัวหน้าว่าป่วย แต่จริงๆแล้วไปนั่งเฝ้ามะปรางขายของไปไหนมาไหนด้วยกันเหมือนคู่แต่งใหม่ เงินเดือนที่เคยได้แต่ละเดือนเริ่มน้อยลงเรื่อยๆบางเดือนก็ไม่มีเลย สายใจถามเบาๆว่าเงินเดือนหายไปไหนหนุ่มตอบเสียงแข็งกูมีเรื่องต้องใช้ ไม่มีคำขอโทษไม่มีคำอธิบายมีแค่คำว่าอย่ายุ่งเรื่องของกู เธอพยักหน้าไม่ตอบปากแต่ใจมันชาไปหมดแล้ว ผ่านไปไม่นานมีคนจากโรงงานโทรมาบอกว่าหนุ่มโดนให้ออกแล้ว เพราะโดดงานติดต่อกันเกือบเดือนเตือนก็ไม่ฟังแถมพูดจาไม่ดีใส่หัวหน้า สายใจฟังเงียบๆน้ำเสียงในโทรศัพท์เย็นแต่สุภาพต่างจากเสียงในบ้านที่เธอเจอทุกวัน ตอนเย็นหนุ่มเดินเข้าบ้านหน้ามืดมืดเหงื่อเต็มหน้าเสื้อเปื้อนดินเปื้อนฝุ่น เธอถามว่าไปทำอะไรมาเขาตอบว่าไปช่วยเพื่อนแบกของแล้วขอยืมเงินพันหนึ่ง สายใจมองหน้าเขานิ่งๆไม่พูดอะไรหยิบเงินจากในกระป๋องให้ช้าๆ จริงๆแล้วนั่นคือเงินเก็บค่าข้าวลูกแต่เธอก็ไม่อยากทะเลาะอีกแล้ว เธอรู้ว่าพูดไปก็เท่านั้นคนที่หลงไปขนาดนี้ไม่มีใครดึงกลับมาได้ง่ายๆ เพื่อนบ้านเริ่มซุบซิบกันหนักบอกว่าหนุ่มไปอยู่ห้องเช่าแถวตลาดกับมะปราง บางวันเด็กที่ร้านของชำยังพูดลอยๆเมื่อวานเห็นพี่หนุ่มซื้อมาม่ากับผงซักฟอกให้พี่มะปราง สายใจได้ยินแต่ไม่พูดไม่แสดงอาการอะไรออกมาเลยแม้แต่นิดเดียว เธอเหมือนเป็นคนที่ถูกลืมถูกตัดออกจากชีวิตสามีโดยไม่ต้องใช้คำพูด แต่ถึงจะเจ็บแค่ไหนเธอก็ยังดูแลลูกเหมือนเดิมทำหน้าที่แม่ไม่ขาดตก ลูกบางคนเริ่มถามเบาๆว่าพ่อไม่รักแม่แล้วเหรอหรือแม่ทำอะไรผิด สายใจส่ายหน้ายิ้มจางๆแล้วบอกว่าพ่อเขาแค่หลงทางเดียวก็คงรู้ตัว แต่ในใจเธอรู้ว่ามันไม่ง่ายแบบที่พูดออกไปเลย วันหนึ่งหนุ่มหายไปทั้งวันกลับมาตอนค่ำในสภาพหมดแรงเดินลากขาเข้าบ้าน ข้าวไม่แตะเสื้อไม่เปลี่ยนนั่งเงียบอยู่นานก่อนจะพูดว่าเงินหมดแล้วขออีกหน่อย สายใจถามว่าเอาไปทำอะไรเขาเงียบก่อนจะพูดเบาๆว่าค่าห้องมะปรางค้างหลายวัน คำพูดนั้นเหมือนมีใครมาทุบเข้ากลางอกแต่เธอยังนิ่ง ก่อนจะพูดแค่คำเดียวว่าไม่มี แล้วหันหลังเดินเข้าห้องทันที ปล่อยให้หนุ่มนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียว หนุ่มนั่งเงียบอยู่หน้าบ้านตั้งแต่เย็นจนค่ำไม่พูดไม่จา สายใจเดินผ่านก็ไม่หันมามอง เหมือนเธอกลายเป็นอากาศไปแล้ว ลูกเดินเลี่ยงไม่กล้าเข้าใกล้พ่อ กลัวจะโดนเหวี่ยงใส่อีกเหมือนวันก่อน หนุ่มหายไปจากบ้านอีกครั้ง ครั้งนี้หายไปสามวันเต็ม โทรก็ไม่รับ สายใจไม่ถามไม่ตาม ทำเหมือนไม่รู้ว่าเขายังมีตัวตนอยู่ แต่ในใจเธอกำลังนับถอยหลัง นับว่าวันไหนเขาจะล้มลงจริงๆ เย็นวันนั้น ป้าน้อยลากกระสอบข้าวสารมาวางหน้าบ้าน แล้วพูดว่าฝากคืนให้มะปรางด้วย สายใจงงถามกลับว่าคืนอะไร ป้าน้อยถอนหายใจแล้วบอกว่าเมื่อคืนมะปรางร้องไห้ทั้งคืน พ่อหนุ่มไม่มีเงินให้ใช้ แถมโดนเสี่ยจับได้ว่ามาหาเขาบ่อย คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าใส่กลางหลัง ไม่ใช่แค่มีเมียน้อย แต่มันยังซ้อนเสี่ยอีกชั้น คืนนั้นหนุ่มกลับมาบ้านแบบหมดสภาพ เสื้อขาด หน้าโทรม ตาแดง เดินเข้ามานั่งหน้าเสื่อ มือข้างหนึ่งยังมีแผลแตก เหมือนไปมีเรื่องมา สายใจยื่นขันน้ำให้ เขารับไปเงียบๆ ไม่พูดไม่ถาม ผ่านไปพักหนึ่ง เขาก็เริ่มเล่า เสียงเบาเหมือนคนหมดแรง มะปรางเขาไม่เอาแล้วเขาบอกว่าเบื่อ เสียงสั่นเล็กน้อยตอนพูดจบ สายใจไม่ตอบ แค่ฟังแล้วหันหน้าไปอีกทาง เขาบอกว่ากูมันไม่มีอะไรดี จะหน้าก็ไม่หล่อ จะเงินก็ไม่มี แถมยังโง่อีกต่างหาก หนุ่มพูดต่อเหมือนระบาย สายใจยังคงเงียบเหมือนเดิม เขายิ้มเศร้าๆแล้วหัวเราะเบาๆ เขาบอกให้กูไปเฝ้าตลาดแทน ถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องมาหาอีก เสียงหัวเราะนั้นมันไม่ขำเลย มันฟังแล้วเหนื่อยแทน สายใจลุกไปเก็บจานในครัว ไม่พูดสักคำ ไม่ถามสักอย่าง ในใจเธอมีคำเดียวที่วนอยู่ซ้ำๆ สมน้ำหน้า แต่ปากไม่พูดออกมา เพราะความแค้นมันไม่ได้ทำให้หายเจ็บ คืนวันนั้นหนุ่มนั่งพิงเสาเรือน มองฟ้าทั้งคืน ไม่มีหมอนไม่มีเสื่อ ไม่มีคำปลอบ ไม่มีน้ำตาให้เห็น มีแต่ความเงียบที่บีบคั้นหัวใจ เขาไม่ได้ขอให้ใครให้อภัย เพราะรู้ว่าตัวเองทำเกินกว่าจะพูดคำว่าขอโทษ หลังจากคืนนั้น หนุ่มไม่ออกจากบ้านเลย นั่งนิ่งอยู่ตรงเฉลียงทั้งวัน เสื้อผ้ายังชุดเดิม หน้าไม่ล้าง ผมยุ่งเป็นรังนก เหมือนไม่ได้ส่องกระจกหลายวัน ไม่มีแม้แต่คำขอข้าว ไม่มีเสียงขอเงิน เขาเหมือนคนที่หมดใจจะพูด สายใจมองอยู่ห่างๆ ไม่เดินเข้าไป ไม่ถามว่าเป็นอะไร เธอไม่รู้จะเริ่มตรงไหน จะด่าก็หมดแรง จะสงสารก็ยังแค้น บ้านหลังเล็กเงียบจนได้ยินแต่เสียงพัดลมเก่า กับเสียงแมวเดินข่วนหลังคา ลูกสองคนเดินผ่านพ่อแบบไม่ยอมสบตาไม่ทักไม่ท้วง ตอนเย็นลูกคนโตถามแม่ว่าพ่อจะอยู่กับเราหรือจะไปอีก สายใจไม่ตอบทันทีเธอแค่ถอนหายใจแล้วบอกว่าอยู่ก็อยู่ไปแบบนั้นแหละ มื้อเย็นวันนั้นมีแค่ข้าวต้มหม้อเดียว กับปลาทูทอดที่เหลือจากเมื่อวาน สายใจตักข้าวให้ลูกแล้ววางจานเงียบๆตรงหน้าหนุ่มโดยไม่พูดอะไร หนุ่มเหลือบตามองแต่ไม่แตะจานเขาแค่ถอนหายใจแล้วนั่งพิงฝา ยิ่งค่ำยิ่งเงียบยิ่งดึกยิ่งรู้สึกห่างไกลกันมากกว่าเดิม หนุ่มเอนตัวลงบนเสื่อเก่าๆที่สายใจวางไว้ไม่มีหมอนไม่มีผ้าห่ม เขาหลับตาแต่ไม่หลับน้ำตาซึมออกมาเงียบๆเหมือนเด็กหลงทาง เช้าวันต่อมาสายใจตื่นแต่เช้าหุงข้าวล้างถ้วยซักผ้าเหมือนทุกวัน หนุ่มนั่งพิงเสาเรือนมองเธอทำงานไม่กล้าแม้แต่จะพูดว่าขอช่วย ลูกๆลุกมากินข้าว แต่นั่งเบียดกันฝั่งตรงข้ามพ่อเหมือนพยายามหลบสายตา หลังอาหารเช้าสายใจเอาจานไปล้างในครัวหนุ่มเดินตามมาแล้วยืนเงียบ เธอไม่หันกลับไปเขาเลยพูดเบาๆว่าให้กูอยู่ตรงนี้ได้ไหม คำถามมันธรรมดาแต่ความหมายมันลึกกว่านั้นเหมือนคนไม่มีอะไรเหลือ สายใจล้างจานต่อไปเรื่อยๆมือไม่หยุดแต่เสียงเริ่มสั่น อยู่ก็อยู่แต่ไม่มีอะไรให้แล้วนะเธอพูดเสียงเรียบ หนุ่มพยักหน้าเบาๆเหมือนคนรับรู้ว่าไม่เหลือที่ตรงไหนอีกแล้ว วันต่อมาเขาเริ่มเก็บกวาดรอบบ้านไม่พูดไม่บ่นไม่ขออะไรอีก เหมือนคนที่ยอมรับชะตาว่าอยากกลับมาแต่ไม่มีสิทธิ์เลือกเงื่อนไข ไม่มีใครเชื่อใจเขาแล้วไม่มีคำไหนที่พูดออกมาแล้วคนฟังจะเชื่อ เขาไม่ใช่หัวหน้าครอบครัวอีกต่อไปแค่คนหนึ่งที่เคยทำผิดแล้วหมดตัวทั้งเงินและศักดิ์ศรี คืนนั้นบ้านเงียบสนิทลมเย็นพัดเข้ามาทางหน้าต่างเสียงพัดลมหมุนเอื่อยๆสายใจนั่งพับผ้าอยู่หน้าห้องหนุ่มนั่งอยู่ไม่ไกลแต่ไม่มีใครพูดก่อน ผ่านไปพักใหญ่สายใจลุกขึ้นยืนเดินไปยื่นขันน้ำเย็นให้เขาเงียบๆหนุ่มรับน้ำมากินช้าๆไม่กล้าสบตาเธอเลยสักนิด มือของเขาสั่นนิดๆเหมือนคนที่แบกอะไรไว้ในอกมานาน แล้วเขาก็เริ่มพูดออกมาน้ำเสียงแผ่วเหมือนคนเหนื่อยเต็มที กูขอโทษ คำสั้นๆที่สายใจไม่คิดว่าจะได้ยินจากปากเขาอีก เธอนั่งลงข้างๆโดยไม่ตอบแค่ฟังเฉยๆเหมือนคนไม่รู้จะพูดยังไง หนุ่มหายใจเข้าแรงๆแล้วพูดต่อ กูทำผิดไปทุกอย่างจริงๆ เขาเล่าทุกเรื่องตั้งแต่เริ่มคุยกับมะปราง จนถึงวันที่เงินหมดไม่เหลือสักบาท เล่าถึงตอนที่หลงจนไม่เห็นค่าคนในบ้าน เห็นทุกคนเป็นของตาย เล่าถึงคืนที่นั่งหน้าห้องเช่าคนเดียว แล้วมะปรางขนของออกไปกับเสี่ยโดยไม่หันกลับมา ตอนนั้นกูคิดว่ามึงมันดุมึงขี้บ่น แต่พอเจอคนไม่บ่นเลยกูกลับรู้สึกหนาว เสียงเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน แต่สายใจฟังทุกคำแบบไม่ขัด น้ำตาหนุ่มเริ่มไหลออกมาเอง มือปาดอย่างลวกๆเหมือนกลัวคนเห็น กูไม่อยากขอให้ให้อภัย เพราะมันไม่ใช่คำที่มึงต้องให้กูง่ายๆ เขาหันไปมองหน้าเธอครั้งแรกในรอบนาน สายตาเต็มไปด้วยความเสียใจ แค่อยากขอให้กูได้อยู่ตรงนี้ ได้ทำอะไรสักอย่างชดใช้ในสิ่งที่กูพังไว้ทั้งหมด สายใจนั่งนิ่ง สายตาไม่ได้อ่อนลงทันที แต่ไม่ได้แข็งเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เธอลุกขึ้นช้าๆเดินเข้าครัวแล้วกลับมาพร้อมจอบด้ามเก่า ยื่นให้เขาแล้วพูดเสียงเรียบๆว่า พรุ่งนี้ตื่นตีห้าไปถางหญ้าหลังบ้าน หนุ่มรับจอบมาเงียบๆ ไม่มีคำพูดไม่มีรอยยิ้ม แต่ตากลับแดงกว่าเดิม เขานั่งกอดจอบไว้แน่น เหมือนมันคือโอกาสสุดท้ายที่มีค่าเกินคำพูด เช้ามืดวันต่อมา หนุ่มตื่นก่อนฟ้าเปิด มือจับจอบที่สายใจให้ไว้เมื่อคืน เขาเดินออกหลังบ้าน เริ่มถางหญ้าเงียบๆไม่พูดไม่บ่น เหงื่อไหลเต็มหลังตั้งแต่ยังไม่เจอแดด แต่เขายังไม่หยุด สายใจยืนมองจากในครัว ไม่ได้ส่งเสียง แค่มองอยู่นานๆแล้วหันกลับ มือยังหุงข้าวเหมือนทุกวัน แต่ใจมันเบากว่าเมื่อก่อน ลูกตื่นมานั่งล้างหน้า เหลือบเห็นพ่อทำงานก็หันมามองแม่ สายใจพยักหน้าเบาๆ ผ่านไปหลายวัน หนุ่มยังคงตื่นเช้า ทำงานรอบบ้าน ไม่หายไปไหน ซ่อมประตูหลังที่หลุดมานาน ตัดกิ่งมะม่วงที่เคยบังหลังคา ทำทีละนิดทีละหน่อย เหมือนคนใช้มือซ่อมสิ่งที่ตัวเองเคยพังไว้ ตอนเย็นเขาช่วยล้างจาน ล้างเท้าลูกก่อนนอน ไม่ต้องให้ใครเรียก เขาไม่ขอเงินอีกเลย รับจ้างทุกอย่างที่พอหาได้ในหมู่บ้าน บางวันหาบน้ำให้ยายข้างบ้าน บางวันไปช่วยแบกข้าวให้ร้านขายของ เงินไม่มาก แต่เขายื่นให้สายใจทุกบาท พร้อมกับบอกว่านี่ของลูก สายใจรับมาเงียบๆ แต่ไม่ทันหันหลัง น้ำตาก็ไหลลงตรงข้างแก้ม ไม่ใช่เพราะซึ้งใจ แต่เพราะคิดถึงวันก่อนที่เคยมีแบบนี้แล้วมันหายไปนาน เพื่อนบ้านเริ่มพูดถึงหนุ่มใหม่อีกครั้ง บอกว่าดูดีขึ้นนะช่วงนี้ สายใจได้ยินแต่ไม่พูด แค่ยิ้มบางๆแล้วหันไปกวาดลานบ้าน เธอไม่ได้ดีใจจนลืมอดีต แต่ก็ไม่ได้โกรธจนลืมปัจจุบัน เย็นวันหนึ่ง หนุ่มเดินมานั่งข้างๆเธอใต้ต้นกล้วยหลังบ้าน เขาถามเสียงเบาๆ มึงยังโกรธกูอยู่ไหม สายใจหันไปมอง โกรธทุกวัน หนุ่มยิ้มแบบเจื่อนๆแล้วพยักหน้า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเกลียด สายใจพูดต่อ แค่ยังไม่ลืม แล้วหันกลับไปล้างผักในกะละมัง หนุ่มนั่งนิ่งไปพักหนึ่ง แล้วพูดเบาๆว่า ขอบคุณนะที่ยังให้กูอยู่ตรงนี้ สายใจไม่ตอบ แค่ตักน้ำรดต้นหอมข้างรั้ว มือเธอไม่สั่นเหมือนก่อน ใจเธอก็ไม่หนักเหมือนตอนโดนหลอก ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แต่คนข้างในมันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว สายใจให้อภัย แต่เธอไม่ลืม และไม่ยอมให้มีครั้งที่สอง